เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะเลือกเข้างานมาก่อนนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ บันทึกสำเร็จนะครับ คุณเข้างานเวลา 2 ทุ่ม 31 นาทีนะครับ แล้วก็ผมจะมาเลือกออกงานนะครับ แล้วก็ดึงพิกัดนะครับ กดบันทึกครับ ระบบก็จะแจ้งว่านะครับ คุณเลือกออกงานนะครับ ตรวจพบการเข้างานของนันทพรนะครับ เวลาเข้างานเวลานี้นะครับ ออกเวลานี้นะครับ คุณใช้เวลาทำงาน 0 ชั่วโมง 1 นาที 59 วินาทีนะครับ ก็เพิ่งเข้าเมื่อกี้แล้วก็ออกเมื่อกี้นะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับ คุณไม่ได้ลงชื่อเข้างานใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก่อนนะครับ ผมจะเลือกคำสั่งใหม่แล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ 4.4 แล้วนะครับ เข้าแล้วก็ออกงานอยู่ด้วยกันนะครับ ผมจะกดสร้างเลยนะครับ กดสร้างเสร็จแล้วก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสร้างสคริปต์ก่อน แล้วค่อยไปสร้างส่วนอื่นๆตามสคริปต์นะครับ ผมก็จะทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกเพิ่มเติม จากนั้นเลือกสคริปต์นะครับ สคริปต์ของ Google App กดสร้างสคริปต์เลยนะครับ โครงการที่ไม่มีชื่อเปลี่ยนชื่อนะครับ เข้าออกงานนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่กระทบนะครับ เริ่มแรกจะมีโค้ด GS อยู่นะครับ ก็ให้วางโค้ดนี้ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนกันเฉพาะประกาศตัวแปรทางด้านบนตรงนี้นะครับ xxx แรกนะครับ ก็จะเป็น sheet ID นะครับ กลับมาที่ Google Drive นะครับ เราจะมาสร้าง Database ก่อนตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าใครจะไปสร้างดึง Database เก่าของเวอร์ชันเก่าที่มีก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะสร้างเป็น Database ใหม่นะครับ ผมจะคลิกขวาแล้วก็เลือก Google Sheet Spreadsheet ที่ไม่มีชื่อนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น Data 4.4 นะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ ก็อันดับแรกเลยผมก็จะทำการคัดลอก ID sheet นะครับ อยู่ถัดจาก d slash ไปก่อนถึง slash edit นะครับ Ctrl C คัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่โค้ดของเรานะครับ xxx นะครับ แนะนำให้ลบทิ้งให้หมดนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเราลบหมดหรือเปล่านะครับ จากนั้น Ctrl V เลยนะครับ ต่อไปเราจะไปสร้างแผนงานที่ชื่อว่า name นะครับผม Ctrl C ไปเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น name นะครับ แล้วก็มีแผนงานที่ชื่อว่า data check นะครับ แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเปลี่ยนชื่อเป็น data check นะครับ แล้วก็แผนงานชื่อ data list กดเครื่องหมายบวกนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น data list นะครับ มี 3 แผนงานนะครับ name data check แล้วก็ data list นะครับ ต้องตั้งชื่อให้ตรงนะครับ ถ้าตั้งชื่อไม่ตรงแล้วก็จะหากันไม่เจอนะครับ ต่อไป FFF นะครับ ภาพเข้างาน ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อเป็น pic แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดเข้าไป ก็จะเจอ ID ของโฟลเดอร์นะครับ อยู่ท้ายสุดเลยนะครับ ก็ทำการคัดลอก กลับมาที่สคริปต์นะครับ FFF นะครับ 3 ตัว ลบทิ้งไปหมดเลยนะครับ แล้วก็วางแทนลงไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปสร้างไฟล์ HTML นะครับ อยู่ในฟังก์ชัน doGet นี้นะครับ ตั้งชื่อว่า form form นะครับ ก็มาเลือกที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือกที่ HTML ชื่อต้องเหมือนกันนะครับ เล็กใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ กด Enter ครับ เมื่อกดเสร็จแล้วก็จะมีโค้ดขึ้นมาก็ให้ลบทิ้งไปหมดเลยนะครับ จากนั้นก็วางโค้ดที่ลงไปนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูที่ Google Sheet ของเรานะครับ แผนงาน name นะครับที่คอลัมน์ A นะครับ ระบบจะมาดึงชื่อตรงนี้นะครับ เราก็วางชื่อลงไปนะครับ พิมพ์ชื่อลงไปโดย ชื่อจะมาเริ่มดึงตั้งแต่แถวที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ มีชื่อเท่าไรก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ แผนงาน Data Check นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าระบบจะมาบันทึกที่แผนงานนี้นะครับสำหรับแผนงาน Data List ให้เราวางระยะห่างนะครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ แล้วก็พิกัดที่เราต้องการเช็คนะครับ ว่าจะให้เช็คจากพิกัดไหนนะครับ วิธีหาพิกัดให้เราเปิด Google Map ขึ้นมานะครับ เราอยากให้เช็คอินที่พิกัดไหนเราก็คลิกขวาที่ตำแหน่งนั้นนะครับ พอคลิกขวาเสร็จแล้วก็มันจะมีข้อมูลชุดตัวเลขอยู่ข้างบน 2 ชุดนะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกนะครับ พอคัดลอกเสร็จแล้วเราก็เอามาวางในนี้เลยนะครับ Ctrl V ลงไปเลย อย่างนี้นะครับ นี่คือพิกัดที่เราต้องการให้เช็คนะครับ เสร็จแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้ว ต่อไปเราจะเริ่มนำโค้ดไปใช้นะครับ ผมก็จะกดบันทึก โอเค บันทึกผ่านนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เราจะเริ่มนำระบบไปใช้ มาทำที่การทำให้ใช้งานได้ครับ ครั้งแรกเลยต้องมา การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วรูปฟันเฟืองกดเว็บแอป ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงเปลี่ยนเป็นทุกคนครับ ตั้งค่าเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้ครับ ขั้นตอนแรกก็จะให้สิทธิ์เข้าถึงก่อนนะครับ เลือกอีเมล เลือก Advanced นะครับ เลือกไม่ปลอดภัย เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลือกยอมรับ จะได้นะครับ ลิงก์ที่เป็น exec มา ผมจะทดสอบกับลิงก์จริงเลยนะครับ exec นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มใช้งานจริงนะครับ ผมก็จะขอเลือกนะครับ มานุไพศาลนะครับ ผมก็จะเลือกเข้างานมาก่อนนะครับ ดึงพิกัดนะครับ ก็อยู่ห่างจากตรงนี้0 เมตรเลยนะครับ เพราะว่าผมเช็คกับพิกัดนี้นะครับ ในแผนงาน Data List นะครับ เช็คกับพิกัดนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดกล้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดใช้ภาพครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ บันทึกสำเร็จนะครับ คุณเข้างานเวลา สองทุ่ม31 นาทีนะครับ 20 วินาทีนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ลองเข้างานอีกสักคนนะครับ เข้างานเป็นนันทพรนะครับ เลือกเข้างานนะครับ ดึงพิกัดเดิมนะครับ เปิดกล้องนะครับ ก็บันทึกเข้าไปนะครับ นันทพรก็เข้างาน สองทุ่ม31 นาทีนะครับ 48 วินาทีนะครับ ทีนี้มาดูที่ Data Sheet นะครับ Google Sheet ก็แผนงานที่ชื่อว่า Data Check นะครับ ก็จะมีการเช็คอินเข้ามานะครับ 2 คนนะครับ เราก็อาจจะทำการคลิกขวาที่เลข1นะครับ แล้วก็แทรกแถวด้านบนนะครับ เราอาจจะพิมพ์หัวคอลัมน์เป็น ประทับเวลานะครับ เราจะตั้งชื่อเป็นประทับเวลาชื่อประเภทนะครับ และติดจุดรองจุดการบันทึกแล้วก็ภาพนะครับนี่ก็ได้นะครับ ขอเติมสีหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราได้ประเภทเข้างานแล้วนะครับ ผมจะเช็คออกงานจากนันทพรนะครับ ผมจะเลือกชื่อนันทพรนะครับ แล้วก็ผมจะมาเลือกออกงานนะครับ แล้วก็ดึงพิกัดนะครับ0 เมตรนะครับ แล้วก็เปิดกล้องนะครับ กดใช้ภาพครับ ถ้าใครต้องการถ่ายใหม่ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึกครับ เลือกเป็นออกงานนะครับ เลือกเป็นชื่อนันทพรนะครับ กดบันทึกครับ ระบบก็จะแจ้งว่านะครับ คุณเลือกออกงานนะครับ ตรวจพบการเข้างานของนันทพรนะครับ เวลาเข้างานเวลานี้นะครับ ออกเวลานี้นะครับ คุณใช้เวลาทำงาน 0 ชั่วโมง 1 นาที 59 วินาทีนะครับ ก็เพิ่งเข้าเมื่อกี้แล้วก็ออกเมื่อกี้นะครับ ทีนี้กลับมาดูที่แผนงาน Google Sheet นะครับ ก็จะมีคอลัมน์เพิ่มอีกคอลัมน์หนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นคอลัมน์ H นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า เวลาทำงานนะครับ เปลี่ยนให้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมเลือกชื่ออื่นนะครับสมมติเลือกชื่อนี้นะครับ แล้วก็ผมเลือกออกงานนะครับดึงพิกัดมานะครับ เปิดกล้อง ใช้ภาพนะครับ ผมจะเลือกชื่อประเสริฐนะครับ ซึ่งไม่มีประเสริฐซึ่งไม่ได้ทำการลงชื่อเข้างานมานะครับ แต่มาเลือกออกงานนะครับ ก็จะกดบันทึกครับ ระบบก็จะแจ้งว่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับ คุณไม่ได้ลงชื่อเข้างานใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ สมมุติว่าประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ ผมเลือกเป็นเข้างานนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ ก็เรียบร้อยครับ เข้างานเรียบร้อยเวลานี้นะครับ กดโอเคครับ ก็ประเสริฐก็จะถูกบันทึกเข้างานเข้ามานะครับ จากพิกัดนี้นะครับ สมมุติว่าประเสริฐนะครับ เช็คอินเวลา สองทุ่ม 35 นะครับ แล้วประเสริฐนะครับ คนเดิม ประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ มาเช็คอินเข้างานอีกนะครับ พิกัดเปลี่ยนแล้ว ผมใช้งานจากโน้ตบุ๊กนะครับ พิกัดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ สมมุติว่าประเสริฐนะครับ ประเสริฐเช็คเข้างานไปแล้วนะครับ แล้วประเสริฐมาเช็คเข้างานอีกนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดึงภาพนะครับ บันทึกนะครับ เข้างานสำเร็จนะครับ เป็น สองทุ่ม 37 นะครับ ก็ประเสริฐจะเช็คเข้ามา 2 ครั้งนะครับ ระบบจะมาตรวจสอบครั้งล่าสุดที่รายชื่อนี้เช็คเข้ามานะครับ เมื่อลงชื่อออกงานนะครับ ประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ ออกงานนะครับ ดึงพิกัด เปิดกล้องนะครับ บันทึกนะครับ ประเสริฐก็จะถูกเช็คเวลานะครับ ครั้งล่าสุดที่คนนี้นะครับเช็คอินเข้ามาก็ทำงานแค่ 34 วินาทีนะครับ ทีนี้เรามาดูมานพไพศาลนะครับ เข้างานเรายังไม่ได้ออกงานเลยนะครับเรามาเลือกมานพไพศาลดูนะครับ ออกงานดึงพิกัดนะครับสำเร็จเปิดกล้องครับ ใช้ภาพนะครับ บันทึกครับ มานพไพศาลออกงานเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณมานพไพศาลนะครับทำงานวันนี้ 6 นาที 53 วินาทีนะครับ แล้วก็ เวลาของคุณมานพไพศาลนะครับ ก็จะถูกบันทึกไว้ที่นี่นะครับ ทีนี้เรามาดูที่โฟลเดอร์ที่เก็บรูปภาพนะครับ เราจะเห็นว่าขนาดไฟล์เล็กมากเลยนะครับ 3K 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 นะครับ ก็จะ ปกติแล้วน่าจะไม่เกิน 50K นะครับ ที่ผมเช็คอินเป็นรูปภาพไป เนื่องจากว่า ผมได้ปรับโค้ดให้โค้ดนะครับ ปรับรูปภาพให้มีขนาดเล็กเพื่อที่จะได้ใช้เวลาในการกดอัปโหลดไวขึ้นนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์บางรุ่นก็จะ ความละเอียดกล้องก็จะสูงนะครับ พอความละเอียดกล้องสูงเวลาถ่ายรูปเช็คอินเข้ามาแล้วภาพก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ พอภาพมีขนาดใหญ่แล้ว การอัปโหลดหรือว่าการบันทึกงานก็จะช้านะครับ ดังนั้นผมจึงปรับโค้ดให้มีขนาดเล็กลงเพื่อที่จะให้การบันทึกไวขึ้นนะครับ สามารถพิมพ์ชื่ออื่นได้ไหมครับ ได้นะครับ ผมจะเป็น teacher dinny นะครับ ผมจะเลือก ออกงานนะครับ พิกัดเปลี่ยนไปแล้ว โอเค โอเคนะครับผมเลือก teacher Dinny นะครับ เลือกออกงานนะครับ เปิดกล้องครับ ใช้ภาพครับ teacher Dinny นะครับ ไม่สามารถลงชื่อได้นะครับ เนื่องจากว่ามันได้ลงชื่อเข้างาน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ต้องมาเปลี่ยนเป็น เข้างานก่อนนะครับ แล้วก็บันทึกครับ บันทึกสำเร็จนะครับ teacher Dinny นะครับ อันนี้ทดสอบเป็นชื่ออื่นนะครับ เข้าแล้วออกเลยนะครับ ต้องพิมพ์ชื่อให้ตรงนะครับ ถ้าชื่อไม่ตรงจะตรวจไม่เจอนะครับ ดังนั้นแนะนำให้เลือก รายการที่ปรากฏตรงนี้นะครับ กดบันทึกครับ เมื่อกี้เลือกออกงานนะครับ ออกงานสำเร็จนะครับ วันนี้ teacher Dinny นะครับทำงานไป 40 วินาทีครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะวางโค้ดไว้ให้ดาวน์โหลดที่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกสภากาแฟ แล้วก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง teacher Dinny ด้วยนะครับ